สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube สวัสดีเพื่อนๆชาวเฟซ อ่าแพนแฟนเพจ Facebook เว้ยจะพูดผิดอยู่เรื่อยเลยนะครับ แฟนเพจ Facebook ฮะ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่องวีระดั้มแต่งครับ โอ้มันจอดนานไปหน่อยนะครับ นี่มีแต่ใบไม้ไผ่นะครับ tfr นะครับคันนี้ สี่หมื่นห้านะครับ สี่หมื่นห้า มาดูสภาพเอาเองนะครับ คันนี้ก็สองหมื่นห้านะครับต่อรองคุยกันได้นะครับ กับป๋านะครับ ช่างดำ คันนี้ก็สามหมื่นห้านะครับ มิตซู สามหมื่นห้านะครับแต่เริ่มต้นที่สองหมื่นห้านะครับนี่คันนี้ เริ่มต้นที่สองหมื่นห้า โอ้ แบตไม่มีนะครับ คันนี้สามหมื่นห้านะครับท่านผู้ชมสามหมื่นห้าโอ้ยางดีมากเลย สามหมื่นห้ายางดีมาก ยางเนี่ยใช้ได้เลย อ่ะคันนี้สามหมื่น เค บี หรือเปล่า โอ้มีคู่มือด้วยครับ สามหมื่นนะครับคันนี้ มาดูเอาครับ ใครอยากได้รถถูกๆไปทุ่งไปนา ก็มาดูเอา คันนี้ก็สามหมื่นครับ ไมตี้ครับ สามหมื่นไมตี้ คันนี้ก็ขายนะครับนี่ นี่คันนี้ก็ขายนะครับนี่ ใครหารถบดอยู่ก็ขายนะครับ ติดต่อราคาเอาเองครับ นี่สามคันสี่คันนะครับ คันนี้สามหมื่น ไมตี้อ่านี่ก็สามหมื่นอ่า สามหมื่น เค บี หรือเปล่า อันนี้ก็ มิตซูนะครับ สามหมื่นห้า คันนี้ก็ สองหมื่นห้าครับ สองหมื่นห้า รถใช้งานปกตินะครับคันนี้ สองหมื่นห้าพันบาทนะครับ นี่ ถูกกว่ามอไซค์ครับท่านผู้ชม ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ คันนี้สี่หมื่นห้านะครับ สี่หมื่นห้า คันนี้น่าจะแพงเครื่องนะครับ เครื่องน่าจะดีนะครับ อ่ะไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ก็มาเลือกดูเลือกหาเอาเองนะครับ ก็นำเสนอให้นะครับ เผื่อมีใครอยากได้นะครับ รถเก่าๆไว้ใช้ตามทุ่งตามนานะครับ ก็มาที่นี่ได้เลยนะครับนี่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ มาที่ร้านช่างดำเลยนะครับ อยู่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หรือไม่ก็โทรสอบถาม ผ่านทางวีระดั้มแต่งก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ หรือไม่โทรไปที่อู่ช่างดำได้เลยครับ search ไปที่ Google นะครับ พิมพ์ว่าร้านช่างดำครับก็จะขึ้นมาเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ